นนกุลเปิดภาพที่ถูกเก็บไว้อบอุ่นเป็นครอบครัวแอฟปีใหม่เคียงข้าง ยังคงได้รับกำลังใจอย่างต่อเนื่องสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อนนกุลชานนท์และครอบครัวสันตินทรกุลให้ก้าวเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง หลังส่งคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายพิธีลอยอังคารไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดนนกุลได้ออกมาโพสต์ภาพที่ถูกเก็บไว้ ในโทรศัพท์เป็นความทรงจำพร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือและเป็นกำลังใจว่าขอบคุณทุกๆคนมากครับสำหรับทุกๆกำลังใจที่มอบให้การได้รับความรักและห่วงใยจากทุกคนในเวลานี้นั้นสำคัญกับผมและครอบครัวมากๆครับ และนอกจากนี้ผมอยากจะขอขอบคุณบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด ที่สนับสนุนน้ำดื่มตราช้างและเครื่องดื่มในเครือต่างๆรวมถึงพรีเมียมฟู้ด บี โอ เอ็กซ์ จากศูนย์สิริกิติ์ คิว เอส เอ็น ซี ซี พร้อมทั้งพี่ๆทีมงานไทยเบฟที่มาร่วมดูแลแขกที่มาร่วมงานเป็นอย่างดีนะครับ ขอขอบคุณบริษัทด็อกเตอร์จีสำหรับสนับสนุนเรื่องดอกไม้ที่ทำให้งานของคุณแม่สวยมากๆเลยครับ ขอขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มสิงห์ญาติมาสมุนไพรอ้วยอันโอสถขนมข้าวอบกรอบไรซ์ชิปส์เครื่องดื่มดีโดและเครื่องดื่มจากพี่เกรซที่ร่วมสนับสนุนในงานทำให้แขกที่มาหาคุณแม่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเลยครับ นอกจากนี้ยังได้ลงภาพที่ถูกเก็บไว้อีกหนึ่งใบที่หลายคนเห็นแล้วอบอุ่นมากๆ เป็นภาพของแอฟกับน้องปีใหม่ ที่เดินเคียงข้างไปด้วยกันเป็นครอบครัวบ่งบอกความหมายเราสามคนจับมือกันเดินด้วยความแข็งแรง